สวัสดีครับทุกคนผู้ติดตาม Royal Machines ทุกคนวันนี้ผมดีใจมากที่ได้พาทุกคนมาพบกับรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนถามเข้ามาเยอะที่สุด และเป็นรุ่นที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในกลุ่มคนทำงานก่อสร้าง ท่านที่ทำเหมืองหรือแม้แต่ผู้รับเหมางานหนักทั่วประเทศ นี่คือรถขุดที่หลายคนรอคอยการออกแบบใหม่หมดทั้งคันเทคโนโลยีอัปเกรดแทบทุกจุดและสมรรถนะที่บอกเลยว่าแรงแบบไม่เกรงใจรุ่นพี่ วันนี้ Royal Machines จะพาทุกคนไปเจาะลึกแบบเต็มอิ่มกับ 2025 HydroMax 220 รุ่นล่าสุดที่ทั้งสวยทั้งโหดทั้งอึบและพร้อมลุยงานหนักทุกสภาพพื้นที่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกช่วงล่างระบบควบคุมความประหยัดน้ำมันความทนทานการบำรุงรักษารวมถึงประสบการณ์การใช้งานจริงแบบที่คนทำงานต้องการไม่ใช่แค่ข้อมูลบนกระดาษแต่เป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้จริงเมื่อขึ้นไปนั่งบนห้องโดยสาร แล้วดันคันเร่งลงไปหนักๆทำงานแบบต่อเนื่องทั้งวันว่า HydroMax 220 รุ่นปี 2025 นี่มันดีจริงไหมสมกับที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า เริ่มต้นจากการเดินเข้ามาใกล้ตัวรถ ทุกคนจะเห็นเลยว่าภายนอกถูกอัปเกรดให้มีความดุดันและทันสมัยมากกว่าเดิมตัวเส้นสายรอบคันดูคมขึ้นตัวถังแข็งแรงขึ้นและรายละเอียดหอลายจุดทำออกมาให้ดูพรีเมียม มากกว่าแค่รถทำงานรุ่นนี้ทำสีแบบด้านผสมเงาได้อย่างลงตัวทำให้ภาพรวมดูแพงและดูเป็นรุ่นเรือธงของค่าย HydroMax สมกับชื่อปี 2025 จุดที่สังเกตได้ง่ายคือโครงสร้างบูมและอาร์มที่มีความแข็งแรงกว่าเดิม รุ่นนี้ใช้เหล็กผสมสูตรใหม่ที่ลดน้ำหนักลงแต่เพิ่มความทนต่อแรงบิดและแรงกระแทกทำให้การขุดในชั้นดินแข็งหรือหินไม่ใช่ปัญหาเลย เมื่อเปิดห้องโดยสารเข้าไปสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน HydroMax 220 รุ่นนี้ให้คอนเซปต์ห้องทำงานแบบคนทำงานจริง หมายถึงปรับพื้นที่รอบคนขับให้ใช้งานได้สะดวก พื้นที่ขาเยอะขึ้นเบาะแบบใหม่ที่รองรับสรีระมากขึ้น นั่งทำงานทั้งวันก็ไม่เมื่อยง่าย ที่วางแขนและตำแหน่งจอยสติ๊กปรับมาอย่างดีให้สบายมือการควบคุมคันโยกนุ่มขึ้น 15% จากรุ่นเก่าทำให้ขยับบูมอาร์มหรือกระบะตักได้หัวลื่นและแม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาทำงานละเอียดอย่างขุดขอบ หรือปรับระดับพื้นที่ หน้าจอควบคุมหลักเป็นแบบ Full HD ระบบสัมผัสใช้งานง่ายเมนูชัดเจนมากผู้ใช้ใหม่ก็เข้าใจได้เร็วสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ เช่นค่าน้ำมันแรงดันไฮดรอลิกสถานะฟิลเตอร์ความร้อนเครื่องยนต์และการแจ้งเตือนต่างๆแบบเรียลไทม์รวมถึงโหมดการทำงานที่มีให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมดประหยัดโหมดปกติและโหมดพลังสูงสุดซึ่งเหมาะสำหรับงานหนักเช่นการขุดหินหรือขุดลึกแบบต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง พูดถึงเครื่องยนต์รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบใหม่ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสูง ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นประมาณ 12% แต่ยังให้แรงม้าสูงกว่าเดิมตัวเลขแรงดึงและแรงขุดเพิ่มขึ้นจนคุณรู้สึกได้ชัดเมื่อทำงานจริง เสียงเครื่องยนต์เงียบกว่าเดิม และไหลลื่นมากช่วงเร่งเครื่องตอบสนองไวทำให้เวลาขุดแบบย้ำๆเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบไฮดรอลิกของ HydroMax 220 ปี 2025 ถือเป็นจุดเด่นสำคัญเพราะทางค่ายได้ใช้ปั๊มไฮดรอลิกความแม่นยำสูง ทำให้การตอบสนองของบูมและอาร์มเร็วขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลและที่สำคัญคือความเสถียรแม้ทำงานหนักต่อเนื่องเป็นชั่วโมงแบบไม่พัก ความร้อนสะสมต่ำลงเพราะมี cooling ระบบใหม่ที่พัฒนาจากข้อมูลการใช้งานจริงหลายปี ทำให้การทำงานลื่นไหลและลดโอกาสเกิดความเสียหายของระบบ จุดที่หลายคนสนใจคือความประหยัดน้ำมัน และต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำได้ดีขึ้นมาก นอกจากเทคโนโลยีควบคุมการจ่ายเชื้อเพลิงและระบบไฮดรอลิกแบบใหม่แล้ว ยังมีโหมด Eco ที่ช่วยลดรอบเครื่องยนต์ในช่วงที่ไม่จำเป็น ทำให้ลดต้นทุนน้ำมันได้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้รับเหมาทุกคนต้องการ เพราะน้ำมันคือค่าใช้จ่ายหลักในงานเครื่องจักร มาดูช่วงล่างรุ่นนี้อัปเกรดโครงสร้างตีนตะขาบให้แข็งแรงขึ้น ทั้งลูกกลิ้ง track และระบบรองรับแรงกระแทกทำให้เดินเครื่องบนพื้นที่โหดๆเช่นดินนิ่มน้ำขังหรือพื้นที่เป็นหินก็ทำได้มั่นคงมากขึ้นหน้าสัมผัสของ track เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสมดุล เวลาเดินคันเปล่าก็ไม่เด้งไม่สะท้านจนเกินไปให้ความมั่นใจมาก เวลาพูดถึงรถขุดหลายคนจะถามถึงการดูแลบำรุงรักษา ซึ่งรุ่น 2025 HydroMax 220 ทำออกมาให้ใช้งานง่ายมากฝาครอบด้านข้างเปิดง่ายขึ้นจุดเช็คต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกน้ำหล่อเย็นทำได้เร็วมากไม่ต้องปีนไม่ต้องเอื้อมไกล ทำให้คนดูแลประจำวันทำงานได้สะดวกและปลอดภัย การทำงานจริงในไซต์งานเมื่อทดลองขุดดินแข็งความรู้สึกแรกคือความคมและแรง ขององค์การเจาะดินบูมและอาร์มขยับนุ่มแต่มีพลังมาก บอกเลยว่าจังหวะเข้าดินลึกได้เร็ว ไม่ต้องดันซ้ำหลายครั้งและในงานขนดินขึ้นรถ10 ล้อการหมุนป้อมทำได้เร็วขึ้นแต่ยังนิ่ง ไม่สั่นการ control กระบะตักแม่นยำทำให้ไม่หกเลอะเทอะขณะเทใส่กระบะรถ ความเร็วรอบงานดีขึ้นจนคนคุมงานเห็นได้ชัดว่า งานเดินเร็วขึ้นจริง ลองทำงานในพื้นที่จำกัดใกล้กำแพง ต้องบอกเลยว่าระบบ control ดีมาก ไม่มีอาการกระตุกหรือ control ยาก คนขับใหม่ก็เรียนรู้ได้ไวหน้าจอช่วยเตือนมุมอับได้ดีลดความเสี่ยงระหว่างการทำงาน ถ้าพูดถึงความทนทานรุ่นนี้ใช้วัสดุใหม่หอลายจุดที่ช่วยเพิ่มอายุการใช้งาน เช่นบุชแบบทนแรงเสียดสีสูงผิวชุบแข็งอุปกรณ์ซีลแบบใหม่ที่ป้องกันน้ำและฝุ่นได้ดีขึ้น ส่วนของโครงสร้างหลักมีการเสริมแรงให้สามารถรับแรงบิดจากการขุดด้านข้างได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นลักษณะงานที่เกิดขึ้นจริงในไซต์งานบ้านเรา หลายคนอยากรู้ว่าค่าบำรุงแพงไหม บอกเลยว่าค่าดูแลตามรอบปกติถือว่าอยู่ในระดับคุ้มค่า อะไหล่มีให้เลือกหลายแบบและการเข้าศูนย์บริการทำได้ง่าย เพราะเครือข่ายศูนย์บริการของ HydroMax ขยายมากขึ้นในหลายจังหวัดบริการหลังการขายดีขึ้นกว่าเดิม มีทีมช่างเคลื่อนที่รองรับงานด่วนอีกด้วย พูดถึงประสบการณ์จริงของคนขับหลายคนที่ได้ลองต่างบอกเหมือนกันว่า รู้สึกมั่นใจเวลาทำงาน เพราะตัวรถ balance ดีตอบสนองไวปรับตัวได้ทั้งงานหนักและงานละเอียด เสียงในห้องโดยสารเบากว่าเดิมไม่ทำให้เหนื่อยล้าจนเกินไปมีช่องเก็บของเยอะพอร์ตชาร์จ USB และระบบเสียงเชื่อมต่อมือถือทำให้ทำงานได้เพลินทั้งวัน ถ้าจะสรุปความรู้สึกของผมหลังใช้งาน 2025 HydroMax 220 บอกได้เลยว่ามันคือรถขุดที่ครบเครื่อง ทั้งแรงประหยัดอึดใช้งานง่ายและโคตรคุ้มค่ากับผู้รับเหมาที่ต้องการสมรรถนะสูงและต้นทุนการดูแลต่ำ เหมาะทั้งบริษัทใหญ่และผู้รับเหมารายย่อยที่ต้องการเครื่องจักรหนึ่งคันที่ทำงานได้รอบด้าน